สวัสดีค่ะ มีรถขายเงินสดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเป็นรถที่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะคันนี้ Toyota corona exsior เครื่องยนต์ พันหก เกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ค่ะ ขายเงินสดราคาไม่แพง เดี๋ยวแอมจะลงราคาไว้ด้านล่างนะคะ ไม่ถึงแสนน่าใช้แล้วก็ขับดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูเลยค่ะ รถสวยมากๆเลยนะคะ ขายเงินสดนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอน รถพร้อมใช้เลยนะคะ อะไหล่หาได้ทั่วประเทศไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมเลยนะคะ Toyota corona exsior เครื่องยนต์ พันหก เกียร์ออโต้ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ค่ะ แอมจะลงราคาไว้ด้านล่างนะคะ ยังไงลองคลิกดูด้านล่างนะ ว่าแอมตั้งราคาไว้เท่าไหร่นะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ เป็นกำมะหยี่นะ นิ่มมากๆเลยค่ะ Airbag เอ บี เอส กระจกปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ เครื่องเสียง standard เดิมๆนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่ารถปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะ แอร์เย็นสุดๆเลยค่ะ ช่วงล่างยังสมบูรณ์อยู่นะคะ สภาพดีค่ะ สีไม่ต้องทำแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะคันนี้ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ราคานี้ค่ะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถขับดีจริงๆค่ะคันนี้ สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะคะ สภาพดีค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ พันหก เบนซิน สิบหก วาล์ว เครื่องเดิมนะคะ สภาพดีสุดๆเลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอด เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ ลดราคาไม่แพงได้เกียร์ออโต้อีกต่างหากนะคะ คุ้มค่าน่าใช้นะคะ สีไม่ต้องทำ เครื่องไม่ต้องทำนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะคันนี้ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ บ๊ายบายค่ะ